เฮ้ย เฮ้ย
เป็นอะไรบิว
คาซีทอะสิมันหล่นจากแท็กซี่อะดูสิพังหมดแล้วเนี่ย
บิวดิ
เฮ้ย ผู้หญิงคนนั้นโดนฉุดอะ ตั้มคะเราต้องช่วยเขานะคะ
เฮ้ยคุณ เป็นไรไหมครับเนี่ย
เฮ้ยหยุดนะเว้ย แกจะเอาเมียฉันไปไหนวะ คุณไม่ต้องมาห่วงผม ไปช่วยเมียผมก่อน
งั้นเราไปด้วยกันมาเดี๋ยวผมช่วย
เฮ้ย โอ๊ย คุณผมไปไม่ไหวอ่ะ หัวใจผม โอ๊ย ผมเป็นโรคหัวใจตื่นเต้นมากไม่ได้ คุณรีบไปช่วยเมียผมก่อน ผมไหวละ
ตั้มคะเร็วเข้าค่ะ
ไปเดี๋ยวไปเอารถกัน เฮ้ยบิว มันอยู่นู่น
อย่าขับเข้าไปใกล้มากนะคะเดี๋ยวมันรู้ตัว
เฮ้ยบิว รถมันจอดพอดีเลยอะเอาไงดี
เดี๋ยวฉันจะลงไปถ่วงเวลามันเองค่ะ คุณก็หาวิธีแอบขึ้นไปบนแท็กซี่ให้ได้นะคะเราเนี่ยจะได้รู้จุดหมายปลายทางของมัน
โอเค ตามนั้นแล้วกัน บิว ระวังตัวด้วยนะบิว
ค่ะ
นี่คุณลงมาคุยกันหน่อยสิ
เป็นบ้าอะไรของคุณเนี่ยมายืนขวางรถผมทำไม ดูดิครับมันยังไม่หลบไปอีก
ลงมา ลงมาเลย
เอาไงดีครับคุณ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวพวกเราลงไปด้วยกันนะ แล้วก็ถามมันว่ามันต้องการอะไร ถ้ามันเป็นมิจฉาชีพเนี่ย พวกเราไม่ต้องกลัวเลย เรามีผู้ชายทั้งสองคน
จริงของคุณ คุณมายืนขวางหน้ารถผมทำไมเนี่ยคุณต้องการอะไร
ก็คุณทำคาร์ซีทลูกฉันพังอ่ะคุณต้องชดใช้
ฮะ คาซีทอะไรวะ
โอ้ยก็เมื่อกี้ฉันนั่งรถคุณมาฉันยังเอาของไม่หมดเลยแล้วคุณก็ขับรถออกไปอ่ะฉันวางคาร์ซีทไว้ที่ท้ายกระโปรงหลังอ่ะแล้วมันก็หล่นแล้วก็พังหมดเลยเนี่ย
เดี๋ยว คุณเนี่ยวางของไม่เป็นที่เองคุณจะมาโทษผมแบบนี้ได้ยังไง
เฮ้ย ไม่รู้แหละลูกฉันไม่มีคาร์ซีทใช้แล้วคุณจะรับผิดชอบยังไง
นี่คุณไม่รอบคอบเองนะนี่คุณเป็นแม่ภาษาอะไรเนี่ย
เออ คุณพูดถูก ฉันผิดเองอะ ฉันไม่คิดค่าเสียหายคุณก็ได้ คุณรีบขึ้นรถไปปะก่อนที่ฉันเปลี่ยนใจไปสิ
ไปเรารีบไปเถอะเสียเวลามามากพอแล้ว รีบไปเถอะครับผมอยากกลับบ้านแล้วอะ
บิวเหรอ ตอนนี้ผมปลอดภัยดีนะ คุณฟังผมไม่ดีนะ โจรเนี่ยมันสั่งให้คนขับแท็กซี่ขับออกนอกเมืองข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาไปคุณรีบตามมานะบิวอย่าให้หลงนะ บิว คุณฟังผมอยู่หรือเปล่าบิว คุณได้ยินผมไหม บิว ทำไมคุณไม่ตอบเลยอะ เฮ้ย แบตมาหมดอะไรตอนนี้วะเนี่ย เวนเอ้ยเราจะติดต่อบิวยังไงวะเนี่ย
โอ้ย คุณได้เรื่องอะไรไหมครับ
ฉันเนี่ยวางแผนให้สามีฉันแอบขึ้นไปที่ท้ายรถแล้วก็โทรบอกทางกันอะ
โอ้ยคุณเก่งมากเลยอะ
แต่ว่าเราโทรคุยกันอยู่ดีๆอะก็ขาดการติดต่อไปเลยอะ
เอ้า แล้วทำไมคุณไม่ขับรถตามไปล่ะครับ
ฉันขับอยู่ห่างๆเพราะว่ากลัวมันจะรู้แต่มันห่างเกินไปอะฉันก็เลยตามไม่ทัน
เฮ้ย เวรละ
แต่ว่าฉันได้ข้อมูลมานะสามีฉันบอกว่าโจรอ่ะมันให้คนขับแท็กซี่อ่ะขับออกนอกเมืองข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาไปคุณพอจะเดาออกไหมอ่ะว่ามันไปที่ไหน
เออ ผมไม่รู้หรอกครับ
โอ๊ยฉันจะทำยังไงดีอ่ะถ้าสามีฉันเป็นอะไรไปอ่ะฉันจะอยู่ยังไงอ่ะ
เออเออ เอางี้นะ คุณคาดกับเขาตรงไหนอะ เราตามไปตรงนั้นก่อนบางทีอาจจะมีเบาะแสอะไรก็ได้ แล้วคุณก็พยายามโทรหาสามีของคุณไว้นะ บางทีที่มือถือมันตัดไปอาจจะเป็นเพราะสัญญาณก็ได้
จริงด้วยอ่ะ
งั้น เรารีบไปกันเถอะครับ
ไปค่ะ
โอ๊ย
ทำไมแบตมันต้องมาหมดตอนนี้ด้วยวะเนี่ย ทำยังไงดีวะ โอ้ย เฮ้ย สีเหรอ ได้การละ อย่างนี้บิวต้องเห็นแน่ๆ
ทำไงดีอ่ะเราต้องพลัดหลงกับเขาแล้วแน่ๆเลยอ่ะ
เฮ้ยคุณ ดูไอ้นี่ดิ
มีอะไรอ่ะ เฮ้ย ผัวฉันต้องเป็นคนทำไว้แน่ๆเลยอ่ะ เรารีบไปกันเถอะค่ะไป
สีอยู่ตรงนี้ ต้องที่นี่แน่ๆเลยอะ
คุณเข้าไปก่อนเลยครับเดี๋ยวผมตามเข้าไป
โอเค โอเค ตามนี้
อะไรวะเนี่ย
เอ้ยนี่แกเข้ามาได้ไงวะ
ก็ผมเห็นคุณฉุดผู้หญิงคนนี้มา
ฉุด ใครฉุดคะ ผู้ชายคนนี้เป็นผัวฉันเองค่ะ
ก็ผมเห็นเขาเอาผ้าเช็ดหน้าโปะยาสลบคุณนี่
โอ้ยคุณไปกันใหญ่แล้ว คืองี้ครับเมียผมเนี่ยเขาอยากจะอ้วก ผมก็เลยเอาผ้าเช็ดหน้าเนี่ยปิดปากไว้ไม่ให้เขาอ้วกครับเรื่องก็แค่นี้เอง
จริงค่ะ ผัวฉันนี่แหละค่ะ ที่ช่วยฉันไว้ตั้งหาก
เดี๋ยวนะ นี่ผัวคุณถ้านี่ผัวคุณแล้ว ผู้ชายอีกคนเป็นใครอ่ะ
ผู้ชายคนไหนเหรอคะ
มีผู้ชายคนหนึ่งครับเขาอ้างว่าเป็นสามีคุณ แล้วเขาขอให้พวกผมเนี่ยมาช่วยคุณ นี่ผมถึงได้แอบตามคุณมานี่ไง
ผู้ชายที่ตัวอ้วนๆหน้าตาขี้โกงขี้โกงหน่อยไหมคะ
แล้วเขาก็บอกนะครับว่าเขาเป็นโรคหัวใจไม่ค่อยสบายด้วยครับ
ฉันว่าคุณโดนเขาหลอกแล้วล่ะค่ะ ก็มันนั่นแหละค่ะ ที่เป็นโจรโปะยาสลบฉัน ดีนะคะที่ผัวฉันเนี่ยมาช่วยไว้ทัน แล้วที่มันตอแหลว่ามันเป็นโรคหัวใจเนี่ย เพราะว่ามันโดนผัวฉันชกมาค่ะ
เดี๋ยวนะครับแล้วถ้าไอ้หมอนั่นเป็นโจร เฮ้ยแล้วเมียผมอะ ตอนนี้เมียผมอยู่กับไอ้โจรนั่นน่ะ ทำยังไงดีวะเนี่ย
เดินไป อยู่ที่นี่ล่ะ และอย่าไปไหนด้วย อย่างนี้แหละถึงจะขายได้ราคาดี
เฮ้ย ไม่เป็นไรแล้วนะบิว เจ็บตรงไหนไหม ไอหมอเนี่ยเป็นโจรตัวจริงบิว คุณผู้หญิงคนนี้เขาโดนมันโปะยาสลบมา
แล้วคุณคนนี้ก็คือ
สามีตัวจริงของฉันเองค่ะ
นี่ เราช่วยคนผิดเหรอเนี่ย
ใช่สิ
หน่อยแกกล้าหลอกฉันเหรอไอ้สารเลว
บิว
เฮ้ย
เฮ้ย
โหแจ้งตำรวจเลยค่ะคนแบบเนี้ยต้องให้มันนอนคุกยาวๆ กล้ามาหลอกฉันได้ไงเจ็บใจจริง
มาครับเดี๋ยวผมช่วย นี่ครับเงินคุณ
ขอบคุณนะคะ
กำลังท้องกำลังไส้เนี่ยก็หาที่นั่งนะครับยืนนานๆไม่ดี
แค่เงินปลอมจะเอามาคืนทำไมก็ไม่รู้ โอ๊ย ไอ้โง่ คุณหมอคะฉันอยาก up size นมอะค่ะเอาแบบให้ใหญ่ที่สุดเลยนะคะ แบบนั้นละค่ะ
ผมต้องเรียนก่อนเลยนะครับว่า ผมต้องขอตรวจร่างกายคุณก่อนนะครับเพราะว่าการทำศัลยกรรมเนี่ยมีความเสี่ยงแล้วก็ถ้าใหญ่เกินไปเนี่ยมันจะมีปัญหาในการใช้ชีวิตประจำวันนะครับ
แต่ฉันอยากทำนี่คะ
แต่มันก็ต้องเป็นไปตามขั้นตอนนะครับยังไงตอนนี้คุณไปเช็คกับพยาบาลหน้าห้องผมก่อนว่าจะได้คิวตรวจร่างกายเมื่อไหร่
ได้เลยค่ะคุณหมอ
อ๋อคุณตั้ม ตอนนั้นก็บ่าย 2นี่ครับ
ใช่ครับผมรีบมาจ่ายค่าผ่าตัดลูกสาวผมนะครับผมกลัวเงินหายครับ
อืม แล้วนี่คุณมีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับ
เดี๋ยวนะครับ เงินผมครับ ซองเงินผมมันหายไปครับคุณหมอ
ผมเสียใจด้วยนะครับถ้าไม่มีเงินอ่ะทางเราก็ไม่สามารถผ่าตัดให้ลูกสาวคุณได้นะครับ
ผมจะทำยังไงดีครับ โอ้โหทอฝัน พ่อขอโทษนะลูก
พ่อคะ ไม่เป็นไรค่ะ หนูไม่ต้องผ่าตัดก็ได้
ลูกต้องได้ผ่าตัดแน่นอนพ่อสัญญา คุณหมอครับถ้าคุณหมอเจอเงินของผมเนี่ยฝากบอกผมด้วยนะครับหน้าซองเขียนไว้ว่าสำหรับทอฝันครับ
ได้สิครับอ๋อแล้วยังไงเนี่ยคุณไปบอกพยาบาลหน้าห้องผมให้เขาช่วยประกาศหาอีกทีด้วยนะครับ
ขอบคุณมากเลยนะครับ
ยินดีครับ
คุณหมอคะ
ครับ อ๋อ เมื่อกี้คุณบอกว่าคุณจะเอาเงินมาจ่ายฉันใช่ไหมครับคุณจะจ่ายเลยไหมครับเราจะได้เช็คคิวผ่าตัดให้คุณเลย
อ๋อ หมอคะ เดี๋ยวฉันขอไปนับเงินอีกทีหนึ่งนะคะ แป๊บนึงค่ะ เดี๋ยวรีบมาค่ะ แป๊บนึงค่ะ
คุณครับคุณ คุณครับคุณ
เอ่อ มีอะไรเหรอคะ
เราเคยเจอกันมาก่อนไหมครับ
อ๋อ ก็เมื่อกี้เราเพิ่งเจอกันที่ห้องตรวจของหมอแพทริกไงคะ
อ๋อ งั้นเหรอครับงั้นผมรบกวนถามหน่อยนะครับเห็นผู้หญิงผมยาวใส่ชุดคลุมท้องสีฟ้าแล้วก็น่าจะท้องประมาณ8-9 เดือนไหมครับ
อืม ไม่นะคะ ไม่เห็นเลยค่ะ
เหรอครับงั้นถ้าเจอเนี่ยช่วยบอกผมหน่อยนะครับผมคิดว่าเขาน่าจะขโมยเงินผมไปอะ
ตายจริง ถ้าฉันเจอเนี่ย ฉันจะรีบบอกคุณเลยนะคะ
ครับผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเขาจะรู้ไหมครับว่าลูกสาวผมเนี่ยต้องได้รับการผ่าตัดโดยด่วนนะครับนี่พอโดนขโมยเงินไปเนี่ยลูกสาวผมก็ ยังไม่ได้รับการผ่าตัดเลยครับ
อืม น่าสงสารจังเลยนะคะ
งั้นขอตัวนะครับ นี่เอาหนังสือมาอ่านด้วยเหรอลูก
ใช่ค่ะ พี่พยาบาลบอกว่าให้หนูเอาไปอ่านได้
อืม
นางเด็กบ้า มันเอาเงินฉันไปตอนไหนวะเนี่ย ได้เวลาทดสอบแล้วนะหนู ไปเข้าห้องกับหมอนะ
เดี๋ยวนะครับ อันนี้ชุดพนักงานทำความสะอาดไม่ใช่เหรอครับ โรงพยาบาลนี้นี่เขาให้พนักงานทำความสะอาดมาทดสอบเด็กเหรอครับ
คือขอโทษนะคะ คือตอนเด็กอ่ะฉันอยากเป็นหมอมากเลยค่ะ แต่ว่าเรียนไม่เก่ง ก็เลยเป็นได้แค่พนักงานทำความสะอาดอะค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ หนูเข้าใจความรู้สึกนั้น อย่างนั้น คุณน้าลองเอาหนังสือเล่มนี้ไปอ่านดูนะคะ
โล่งอกไปที ทีนี้แหละ ก็ไม่มีใครขัดขวางความสวยของเราได้แล้ว
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ การผ่าตัดราบรื่นดีครับ
โอ้ยหมอคะ ใหญ่ถูกใจมากเลยค่ะ
ถ้างั้นเดี๋ยวหมอขอเช็คอาการหลังผ่าตัดหน่อยนะครับ
ได้ค่ะ นี่มันอะไรกันอะหมอ
ก็คุณจ่ายเงินปลอม คุณก็ต้องได้นมปลอมสิครับ
หมอพูดอะไรอะฉันไม่เข้าใจอะ
เลิกโกหกสักที ทุกคนเนี่ยเขารู้เรื่องคุณหมดแล้ว
นี่แกพูดอะไรของแกเนี่ย หมอคะ ไอ้หมอนี่มันเข้ามาได้ไงคะ หมอไล่มันไปเลยค่ะ
คุณจำไม่ได้เหรอครับ ตอนที่คุณทำเงินตกเนี่ย ผมเป็นคนช่วยเก็บ ผมรู้ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วครับ ว่ามันเป็นเงินปลอม แต่ผมก็ไม่คิดเลยนะครับ ว่าคุณจะเอาเงินจริงจากเป้ผมไปอะ
แกพูดอะไรของแกเนี่ย ฉันไม่เข้าใจ
นี่ครับเงินคุณ ถึงคุณจะพกเงินปลอมเนี่ย มันก็ไม่เกี่ยวอะไรกับผมครับ ผมก็เลยไม่ได้ใส่ใจ แต่พอผมมาเจอคุณอีกครั้งหนึ่งที่ห้องหมอแพทริกเนี่ย หลังจากที่เงินผมหายไป ผมเลยฉุกคิดได้ว่าคุณอาจจะเป็นคนเอาเงินไป แต่ผมก็ยังไม่แน่ใจ หลังจากที่ออกมาจากห้องหมอเนี่ย ผมก็เลยเดินไปที่บริเวณที่เราเจอกันครั้งแรก แล้วหลังจากที่ลูกสาวของผมเจอเงินจริงจากหนังสือตรงที่ที่คุณยืนเนี่ยผมเลยมั่นใจได้ว่าคุณนั่นแหละที่เป็นคนเอาเงินไป
เราก็แค่เอาเงินของเรากลับคืนมา แล้วก็เอาเงินปลอมของพี่อะกลับใส่คืนไปเองค่ะ
คุณเข้ามาขโมยเงินในโรงพยาบาลทำให้โรงพยาบาลเสื่อมเสียชื่อเสียงตอนนี้ ผมได้โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจมาจับคุณแล้ว อ้าวพอดีเลยคุณตำรวจครับ มาพาตัวคนร้ายไปได้เลยครับ
ไม่นะไม่ปล่อยปล่อยฉันโอ๊ยปล่อย